คนทุกคนว่าใช่ไหมใช่ไหมทุกคน เห็ด Finland เห็ดผึ้งหวาน Finland ทุกคน <laughs> พี่ปุ้ยก็หาจนเจอนะจ๊ะโอ้โหพี่น้องเอ้ยดูอันนี้ปาด ขาแม่ แข็งเป๊กแล้วก็โอ้ย อยู่หินอยู่ในหิน โอ้ยไม่ได้ท่าทาง เออเออ โอ้โห
อันนี้คือวิวที่เรามาตักลูกแดงนะคะ ใกล้ๆ ตรงนี้เป็น ทะเลเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำแล้วก็ไปเชื่อมต่อเอ่อที่ทะเลสาบหรือเปล่านะ ตรงนี้ค่ะ วิวสวยๆค่ะ อันนี้ก็ทางรถไฟ ตรงนี้จ้ะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ พี่ๆน้องๆจาก เพื่อนๆจากนี้ไปห้ามกระพริบตา เพราะว่า เราเห็นเห็ด ผึ้ง หวานเยอะเลยทุกคน มันเยอะโพดเยอะโพเลย ไปเก็บกันนะจ๊ะทุกคน นี่ กำลังขึ้นเลยอุ้ย เมื่อกี้เดินเกือบมาเหยียบ เกือบมาเหยียบ นี่ คิดดูสิ นู่นนู่น จะพาทุกคน มาเอาเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน คือ นี่หันกลับมาตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งดอกนะจ๊ะ โอ้โห เอาไว้ให้น้องเกิดดีกว่าเนาะ เรายังมีอีกหลายดอกไปดูกัน นี่ไงนี่ไง นี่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  นี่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 โอ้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  อืม งาม งามมาก นั่นอีกสองดอก ไอ้ยายาสวยสุดๆ โอ้โห ดอกนี้เชิงเชิงเหลืองแล้ว แต่ขาแข็งอยู่เด้อ ทุกคนเห็ดผึ้งหวานเต็มเลยจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเพิ่งเกิด เต็มเลย โอ้ อันนี้น้องนั่นแล้ว ทุกคน เห็ดผึ้งหวาน โอ้ สวยด้วยทุกคน นู่นนี่ นู่น โอ้ย ไหน บางกิ่งไม้ อันนี้คิดว่าเอาแกะแล้วเอาไว้นี่นะคะ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ นี่ นี่ โอ้โห <laughs> อยู่ในดินจ้า อยู่ในดิน โห โอ้ย อยู่ข้างๆกันนะทุกคน ทุกคนว่าใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เห็ด Finland เห็ดผึ้งหวาน Finland ทุกคน <laughs> พี่ปุ้ยก็หาจนเจอนะจ๊ะ น้องก็ยังหลบไม่พ้น โอ้ย แต่ว่า จะเอายังไงเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวทำให้ดูเด้อ จะเอายังไง โอ้ย โอ้โห เห็ดผึ้งหวาน Finland ก็มีนะคะ อยู่ในดินนะคะ พี่ปุ้ยก็หาเจอนะจ๊ะ กำลังโผล่ กำลังโผล่ อืม นี่ ใช้จักรแลหนีบ <laughs> มา อีกสามดอก มา ไปนำกัน ไปนำกันจ้า ไปนำกันเด้อ รุ่นจักรแลหนีบกล้อง ไปไปไป บอกว่าตรงนี้เห็ดผึ้งเยอะมาก พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปมุมนู้นดีกว่า เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย นู่น นู่น เดี๋ยว ช้าช้าๆปุ้ยช้าช้าๆ ปุ้ยตื่นเต้น โอ้โห พี่น้องเอ้ย ดูอันนี้ ปาด ขาแม่ แข็งเป๊กแล้วก็อุ้ย อยู่หิน อยู่ในหิน โอ้ย ไม่ได้ ท่าทาง เออเออ โอ้ โอ้โห ทุกคน พาเบิ่งเด้อ มาดูเด้อ งามงามเด้อ งามงาม ดูเออ มา ทุกคนทุกคนทุกคนจับตาดูดีๆ จับตาดูให้ดีนะจ๊ะ โอ้โห คุณพี่คุณน้องคุณพ่อคุณแม่คุณลูกโอ้ย สามดอก ไหม โอ้ย ภาษาโคราชจักจิว่ายังไงดีเนาะ จักจิว่ายังไงดีเนาะ พี่น้องโคราชเอ๋ย มาเด้อมาเก็บเห็ดผึ่ง <laughs> จักจะว่ายังไง เก็บเห็ดผึ่งเด้อทุกคนเด้อ มาเก็บนำกัน นี่ นี่ ดูเด้อพี่น้อง ดูดูนะคะ ทุกคน สวยสุดๆเวอร์วังอลังการงานสร้าง ดอกเมื่อกี้นี้ จะตัดขาให้ดูนะคะเอา หัวหักเลย เดี๋ยวตัดขาให้ดูนะทุกคน ดอกที่อยู่ในดินน่ะ โอ้ยตัดไม่ถนัด เพราะว่า อันนี้ใช้ขาหนีบกล้องไว้ ที่จริง คือ ไม่มีหนอนเลยทุกคน เดี๋ยวไปล้างน้ำเอานะ เดี๋ยวไปล้างน้ำเอา ดู โอ้โห ขาอวบมากเลย โอ้โห ทุกคน นี่หัว หัวน้อง <laughs> โอ้ย ดีใจจังนั่นอีกหนึ่งดอก มาดูทางรถไฟจ้ะทุกคน แต่ปกติไม่มีรถไฟวิ่งนะคะ สวยไหม น้องเห็ด น้องเห็ดก็มีอยู่ตรงนี้หนึ่งดอก อืม โอ้โห โอ้ขาลึกมาก อืม นี่ งาม งามงาม มีอีกหนึ่งดอกโอ้ย อยู่กับไม้ โอ้โห นี่ งาม งามงาม งามงาม หนึ่งดอกโอ้ย โอ้ย งามจ้า งามจ้า ทุกคน ฝนตกโดยไม่บอกกล่าวเลย วิ่งหนีฝน ปกติดูพยากรณ์อากาศคือแบบไม่มีฝนนะทุกคน หกหมดเลยทุกคนที่ตักมาเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ วิ่งหนีฝน มาหลบใต้ต้นไม้ <laughs> ตลกมากเลยทุกคน ก็ <laughs> ก็เขาบอกไม่มีฝนนะ เราก็แบบว่าเออเต็มที่เลย ที่ไหนได้ <laughs> ดู อุปกรณ์ เหลือเท่านี้ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเก็บใหม่ <laughs> กลับบ้านกันจริงๆแล้วจ้ะ <laughs> กลับบ้านกัน ดู ตกไม่ถึงสามนาทีมาอย่างหนัก ห้านาที หยุดแล้วไปแล้วฝนไปแล้วเหมือนแกล้งเราเลยเนาะ <laughs> ขำเจ้าของ ขำตัวเองแม่ โฮกเมิดแม่ ถ้าฝนหยุด เดี๋ยวเดินกลับก็จะหาเห็ดผึ้งไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันยังไม่ถึงรถรถก็อยู่ไกลพอสมควรเดี๋ยวจะเดินอ้อมออกไปเนาะ บ้านนี้ฝนมันไม่ได้ตกแบบบ้านเรานะทุกคนมันมาแบบว่าเม็ดเล็กๆมาพลึบ แล้วก็หายไปเลย ทุกคนมันไม่มันไม่ได้เปียกนะเนี่ย ฝนตกแต่ไม่ได้เปียกเลยแล้วก็ ไม่ถึงห้านาทีน้องฝนหายป้าบเลย <laughs> ทุกคนคะทุกคนคะ ฟังทางนี้เจอดงเห็ดเหลือง จะพาทุกคนไปดูเห็ดเหลืองอีกแล้วทุกคนเห็นไหมคะ อืม ดงเห็ดเหลือง เหลืองเหลืองยาวไปเลย โอ้โห สวยด้วยทุกคน มาเก็บเห็ดเหลืองด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยว เก็บตรงไหนก่อนดี โอ้โห ทุกคน เหลืองอะไรจะปานนั้น จะทำความสะอาดไปเลยนะคะ ทำความสะอาดไปเลย ดงเห็ดเหลืองชัดๆดงเห็ดเหลือง
ดอกสวยๆ วันนี้เราไม่ได้ลูกแดงเราก็ได้เห็ดเหลือง กลับบ้านนะคะ ลูกแดงยังไม่สุกเลยทุกคน รอให้สุกก่อนเนาะ นี่
ตรงนี้นะคะ ดู ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่นะคะโน่นโน่นอีก อีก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน นี่ อืม นี่อีกดอก ขอโทษขอโทษกล้องไม่ โอ้ย นี่ นี่ ยาวไปยาวไป เห็ดเหลืองตรงนี้ก็มีทุกคน เห็ดเหลืองนะจ๊ะให้ดูตรงนี้นะคะ ทุกทุกคน เห็ดเหลืองของเรา งามปะล่ำปะเหลืออีกแล้ว อืม นี่โอ้โหดูดอกดอกนี้ติด ติดต้นไม้เอายังไงล่ะเนี่ยเอ้ย ขออภัยแดด แดดส่อง กำลัง แดดกำลังดีเลย นู่นไง มีอีกนะจ๊ะ เห็นไหม ขออนุญาตอ้าว นี่ นี่นี่ นี่มันดงเห็ดเหลืองชัดๆดงเห็ดเหลืองชัดๆเลยนู่นมองไปก็เห็น มองไปก็เห็นอีกทุกคน มองไปยาวๆก็เห็นอีกเยอะเลยจ้ะ นี่อีกดอก ดูตรงนี้ มองไปก็เห็นอีกจ้ะทุกคน มองอีกก็เห็นอีก แต่แดดส่องนิดนึง นู่นไกลๆดอกนี้ ดูดูดู เกิดไม่ได้ อืม เกิดอยู่ ได้น้ำเมื่อคืนนี้ อุ้ยอันนี้เอาไม่ได้ โอ้ยทุกคน เกือบเหยียบน้อง มาเกิดตรงนี้ก็หลบพี่ปุ้ยไม่พ้นนะคะ หนึ่งสองสามโอ้โห นั่นอีกทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ นี่อีก อุ๊บอ๋อย โอ้ยยุงกัดหัว อยู่ใต้ไม้อีกอันหนึ่ง ใต้ไม้ ใต้ โอ้ใหญ่ด้วย อืม นู่นนู่นเดี๋ยวมองเห็นอีก นี่ ทุกคน ตามมาเก็บ นู่นนู่น นู่นนู่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อืม โอ้ยหนอ มันสวย อีกหนึ่งดอกโอ้ยหนอ เข้ามาลึกแท้หนอ โอ้อีกดอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห ค่ะ ปฏิโทปฏิโท งาม เห็ดเหลือง กันตะเรลเล ภาษาฟินนะคะกันตะเรลเล นี่ไงทุกคนที่เก็บเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวไปเอาถังมาใส่ก่อนนะคะ ขออภัยแสง เจ้าแม่เห็ดเหลือง ดูเจ้าแม่เห็ดเหลืองทุกคน เห็ดมันปู โห ใหญ่กว่ามือหนูอีก ปาดเจ้าแม่เห็ดเหลือง ปึ๊ดปึ๊ดปาด โพดโพเนาะ ทุกคน แบตจะหมดแล้วนะคะ แบตจะหมดแล้วไม่ได้เอา ก็ กลับบ้านกันค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วไปดูกันนะคะว่าได้ได้เห็ด อะไรบ้างเยอะไหมนะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะทุกคน กลับมาถึงบ้านปุ๊บฝนหยุดตก ฝนหยุดตกดูนะ แดดออกจ้า แกล้งกันนี่นา แดดออก เดี๋ยวนะ นี่ ได้เห็ดมาเห็ดเหลืองก็เยอะอยู่นะเกือบเต็มถัง ก็อันนี้ เห็ดผึ้งหวาน คือหั่นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เห็ด อันนี้แบบสกปรกเห็ดผึ้งขาลาย ก็นี่แหละทุกคน